สวัสดีค่ะช่าง
ครับ วันนี้เราจะมาเช็คเครื่องใหม่กันนะครับ พอดีได้เครื่องมาใหม่แล้วพอดึงแล้วมัน ใบมีดหมุนตาม
อันนี้คือตอนดึงนะคะ เดี๋ยวนะถ่ายมุมกว้างแป๊บนึงค่ะช่าง ฟืบ อ่าอ่าดูนะคะ ช่างดึงแล้วอ๋อมันยังไม่ไกลอีกเหรอเดี๋ยว
อ่า ยากเป็นอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
ก็คือช่างดึงแล้วมันก็
ใช่
มันก็หมุนไปตามที่ดึงใช่ไหมคะ
ตาม ใช่ใช่
อ่า ก็จะประมาณนี้
คิดว่ามันจะเป็นระบบคาร์ดหรือระบบถ้วยคาร์ดในหนึ่งอ่ะเราต้องมาแกะดู
อ่า อันนี้คือเครื่องใหม่นะคะ
เครื่องใหม่แต่เราก็มีสิทธิ์เป็นได้เหมือนกันทุกยี่ห้อ
อืม
อ่าเรามาแกะดูก่อนไม่รู้มันเป็นอะไร
อ่า เผื่อลูกค้า ไอ้เผื่อ
เออ
เขาเรียกอะไร
เพราะเครื่องตัวนี้มันจะเป็นสองท่อนมันมีคาร์ดกับ ถ้วยคาร์ดถ้ามันไม่ติดกันมันจะไม่หมุนตอนนี้น่าจะมีปัญหา
อ่า
เออ
เผื่อใครสั่งเครื่องมาจากในเน็ตหรือว่าไปซื้อแล้วมาประกอบเองนะคะ มันเป็นแบบ
เออถ้ามีอาการนี้ก็ถอดดูก่อน
มัน มัน มันมีโอกาสเป็นได้ทุกทุกยี่ห้อใช่ไหมคะ
ก็อืม
อันนี้คือเราดึงแล้วใบใบมีดมันหมุนตาม
อ่า
แสดงว่าอะไรนะคะ ช่างสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นกับ
ถ้วยคาร์ดหรือคาร์ดไม่หมุน
ถ้วยคาติดหรืออะไรสักอย่าง
อ่า
อ่าตากล้องก็ไม่รู้เรื่องแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวให้ช่างอธิบายด้วย
ถอดดู เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกัน อ่าท่านยังไม่รู้
ตากล้องนี่มั่วตลอด
เดี๋ยวมาดูกันมันเป็นเพราะเหตุไร
อ่าค่ะ คือเครื่องตัดหญ้าร้านเราก็ขายนะ ขายขายหลายยี่ห้อเลยค่ะ ก็มาประกอบแล้วก็โชว์ไว้ ในเน็ตก็ไม่แพงใช่ไหมคะช่าง
ไม่แพงละ
แต่มันแพงค่าส่งป่ะ <laughs> ค่าส่งมันแพง เพราะเดี๋ยวนี้เขาซื้อออนไลน์กันเยอะนะคะ
อืม
แต่ถ้าเกิดไม่ไม่ไม่ได้ซื้อตามร้านแบบที่เขารับผิดชอบดูแลก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็มีปัญหาก็ ก็ต้องต้องดูแลเองอะค่ะ
อืมสปริงก็ไม่หัก
อ่าดูนะคะอันนี้
คาร์ดก็ดี
สปริงไม่หักคลัตช์ก็ดีอ่าเรามาดูสาเหตุกันทำไมมันหมุนไปพร้อมกันนะคะ
อืม แล้วดูรอยสี
รอยสี
มีหรือเปล่า
เดี๋ยวนะคะ ช่างกล้องอัตโนมือกำลังตามไปค่ะ
อืม
อันนี้คืออะไรคะ อันนี้เขาเรียกถ้วยคลัตช์ใช่ไหมคะจำได้เอ๊ะเห็นไหม
ถ้วยคาร์ด อ๋อ รอยสีไม่มีแต่ว่า ถ้วยคาร์ดมันเบี้ยว
รอยสี รอยสีคืออะไรคะช่าง
เออรอยสีจากคาร์ดอ่ะ
เอารอยเอารอยเสียดสี
อ่า
แสดงว่าถ้วย อันนี้คือมองแล้วถ้วยค่ะ
อ่า
ดูดูดูนะคะถ้วยคลัตช์มันเบี้ยวคือเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
อ่า อ่าจะมาติดตรง
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อ๋อ ถ้าอย่างนี้ก็ มีสองวิธีคือเปลี่ยนถ้วยคลัตช์ใหม่ หรือไม่งั้นก็ทุบลงไปให้มันพอดีกัน อ๋อแล้วช่างจะลอง
อ๋อ ทุบเหรอคะ
เออลองลองทุบลองทุบดูก่อนนะ
อ๋อ
เผื่อมันใช้ได้ ถ้าใช้ไม่ได้ก็เปลี่ยนถ้วยใหม่
อ๋อค่ะ
อ่าไงมันก็เสียมาแล้วเนาะ อ่าเดี๋ยว
โอเคค่ะ
ช่างไปเตรียมค้อนก่อน
โอเค เดี๋ยวเราก็จะโม้รอช่างนะคะ ถ้าเกิดเราไปซื้อตามร้านร้านเขาจะ เหมือนจะรับผิดชอบให้เรานะคะ หรือแบบ มันไม่ดีเขาก็จะเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ อย่างมาซื้อร้านเรานี่เราเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยนะคะ อันนี้คือเครื่องประกอบใหม่ มีปัญหาจากโรงงานปุ๊บร้านเราก็เปลี่ยนให้ใหม่เลย แต่ถ้าเกิดซื้อมากับพวกในเน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะต้องแบบว่ามาแก้ปัญหาเองนะคะ
อืม
อันนี้มันคือข้อดีข้อเสียต่างกันนะคะ
โอ้ มันต่างกันเยอะเลย
อ๋อ
อืม
อย่างร้านเรามีรับประกันด้วยใช่ไหมคะ <laughs> บริการทุกระดับประทับใจนะคะ
<laughs> ใช่ เอาใช้ได้
อ๋อ
อืม
ถ้าเกิดซื้อมาเองก็ก็ก็ลำบากนิดนึงนะคะ
อ่ะเดี๋ยวช่างก็จะลองแก้ปัญหาเฉพาะหน้าดูก่อนเนาะ
โอเคค่ะช่าง อันนี้คือจะตีให้มันเท่ากันต่อ
ครับ อ่าถ้ามันไม่เท่าก็ เปลี่ยนคลัตช์ใหม่
โอเค มันมืด
อ่ะปรากฏว่าลงเหมือนกัน
เอาได้ใช่ไหมคะ อันนี้คือดูนะคะ หมุนมันจะไม่เหมือนเดิม
อ๋อ
เดี๋ยวซูมก่อน
ยังยังเป็นอีกนิดๆเนาะ
อ๋อมันอ่าหมุนหมุนอีกรอบสิคะ พอดีเพิ่งเพิ่งโฟกัส
ปึ๊บ
อ๋อ มันก็ยังดูแบบว่าไม่ไม่ไม่เสมอกันเนาะ
อ่าเดี๋ยวช่างช่างลอง
อ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะ
ขีดดูก่อนนะ
ดูช่างแกขีดไว้นะคะ ให้ดูว่ามัน สมมาตรกันหรือยังใช่ไหมคะ <laughs>
ใช่ฮะ ลองแก้ปัญหาเบื้องต้นก่อน
อ่า ออกอีกหนึ่งรอบ
ตัวนี้ต่ำ ตัวนี้อยากสูงนิดนึงอ่าเดี๋ยวช่างเอาลงให้เอาแบบบ้านๆเลยเนาะ
อืม
อืม อ่า อืม ใกล้เคียงแล้วล่ะ
ใกล้เคียง
อ่ะ ได้ไม่ได้ก็ลองใส่ติดดู
เอาเราเราลองใส่ดู
อ่า
เหมือนมันจะดีกว่าเดิม
ใช่
เราก็ลองใส่ดูนะคะ
ใส่น็อตสักสองตัวก่อนก็ได้แล้วดึงติดดู
อืม
ถ้ามันไม่หมุนตามก็แปลว่าใช้ได้
อ่ะลองใส่น็อตไปแค่สองตัวพอให้มันอยู่พอนะคะ
ก็นั่นนะช่างก็เพิ่งเจอปัญหานานๆเจอตัวนึงก็มีอะไรก็มาแลกเปลี่ยนกันดู
อืม
อ่า
ปัญหาแบบอื่นช่างก็เคยเจอใช่ไหมคะ แบบเครื่องใหม่
ทำไมอ่ะ
ก่อนหน้านี้เคยเป็นอะไรบ้างนะคะ เครื่องใหม่
อืมใช้ไปแล้วคอยไฟมันเสียไปเฉย
เออบางบางเครื่องก็คอยไฟเสียตั้งแต่โรงงานเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดมาซื้อที่ร้านเราเราเราก็จะเปลี่ยนให้ให้ฟรี
ก็ดับ บางตัวก็คาบูแต่ตัวนี้ช่างก็เพิ่งเจอ
อ๋อ เห็นไหมคะ ก็จะมีปัญหาเรื่อยๆ แต่ดีที่เรามีอะไรของเราเองนะคะ <laughs>
อ่ะปรากฏว่าใช้ได้
อ่านี่นะคะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวช่างเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่า เดี๋ยวเราช่างติดครับ
อ่าเดี๋ยวถ่ายมุมมุมไกลๆนิดนึงอ่าให้เห็นไหมคะ ต่างจากตอนแรกนะคะ
เออเจอค้อนไปใช้ได้เลยครับ
โอ้โห
อ่า
เห็นไหมคะ สตาร์ทปุ๊บแล้วใบมีดมันไม่หมุนนะคะ โอเคใช้ได้ เร่งแล้วค่อยหมุน โอ้ อ๋อ Mission complete นะคะ
อ่า
เสร็จเรียบร้อย
อ่าเจอค้อนช่างถึงใช้ได้ อ่าไม่ไม่ไม่ต้องแก้ไขอะไรมาก
<laughs> อันนี้คือ
ทุบให้มันเสมอเสมอกัน
เรียบร้อยค่ะ
ครับ อ้าวได้ได้
อ่า อ่า เรียบร้อยใช้ได้
ใช้ได้
อันนี้คือเครื่องสี่จังหวะนะคะ
จังหวะ
อ่าฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เอ่อ ช่องช่างนัสออนไลน์ด้วยนะคะ มีอะไรก็มาแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ ช่างพูดอะไรหน่อยไหมคะ
ครับเออก็มีอะไรก็มาแลกเปลี่ยนปัญหากันก็ได้ครับ
ค่ะ
ปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาได้ครับ